สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงของเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาววันจันทร์ครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงของเดือนเมษายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงิน แต่ว่าไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ฉะนั้นถ้าหากว่ามีไพ่การเงินที่ใหญ่ขนาดนี้มาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 ก็หมายความว่าดวงการเงินการทองของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะโป๊ะปังมากๆนั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะครับว่านี่คือดวงเศรษฐีนั่นเองนะครับ ถ้าบอกว่าไพ่10เหรียญนั้น คือเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ แล้วก็เป็นไพ่มหาเศรษฐี ไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนั้น ต้องเรียกว่าไพ่อภิมหาเศรษฐีนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยนะฮะผู้ที่เกิดราศีมีน จากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีใหญ่ เพียงในชั่วพริบตาเลยทีเดียวนะครับ หรือไม่ตัวท่านเองนั้นถ้ามีโชคมีลาภนี่นะครับมากๆนั้น ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เงินได้ทรัพย์เป็นหลักล้าน หลักหลายล้าน หรือว่าหลายสิบล้านในลักษณะแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านนั่นเอง แต่ที่แน่ๆนะครับไพ่การเงินต่างๆของท่านนั้นดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญแล้วก็ไพ่3เหรียญนี่นะครับ ที่แน่ๆก็คือว่าเงินเข้าท่านแน่นอนนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงของเดือนเมษายนนั้น ดวงชะตาของท่านด้านการเงินพุ่งจริงๆนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับ ชาววันจันทร์ครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีคนที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว สักครั้ง2ครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และในช่วงของปีใหม่ไทยก็คือเดือนนี้นะครับเดือนเมษายนเนี่ย ดวงชะตาของท่านนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยเช่นกัน จึงถือว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ที่ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้น ควรที่จะได้หาโอกาสในการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งนั่นเองนะครับ หากสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่ 7 นี่คือไพ่ Nine of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วย ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นเป็นคนที่รักสวยรักงาม เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะครับ ถ้าเป็นคุณผู้ชายที่เกิดวันจันทร์หลาย ๆ ท่านนี่นะครับอาจจะไม่ใช่ขาลุยสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นผู้ชายที่แบบสำรวยสำอางหน่อยนะครับ เสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่นี่ต้องสะอาดสะอ้าน เรียบเรียบกริบในลักษณะแบบนี้ เอาเสื้อใส่ข้างในดูแล้วมันดู smart ดีในลักษณะแบบนี้ ถ้าหากว่าเป็นคุณผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นคนที่รักสวยรักงามรักการแต่งตัวด้วยเช่นกัน แต่อาจจะไม่ถึงขนาดที่ว่าแต่งตัวแบบเปรี้ยวจี๊ดทันสมัยจ๋า แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่แต่งตัวดี เหมาะสมกับบุคลิก ถูกกาลเทศะเหมาะสมกับวัย มีเสน่ห์ มีคลาส มีระดับในลักษณะแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้น ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็คือเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดี รู้จักการพูดการคุยคำพูดคำจาของท่านนั้น สามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจให้กับคนอื่นเห็นตามคล้อยตามได้ด้วย บุคลิกก็ดีนะครับคำพูดจาก็ดี ถ้าเป็นเรื่องของการที่จะไปนำเสนองานไปพูดไปเจรจาไปต่อรองใดๆก็ตามแต่ จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Justice ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 ไพ่ใบนี้ดวงการงานของท่านนั้นก็จะมีความโดดเด่นด้วยเช่นกันผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับผมที่ทำงานรับราชการทำงานรับราชการที่อยู่ในกระทรวงปกครองคนหมู่มาก เช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรม เป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการเป็นนักกฎหมาย คนที่ทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์ในลักษณะแบบนี้ หรือว่าคนที่ทำงานใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับข้อบังคับรายละเอียดต่างๆ ที่เยอะๆนี่นะครับจะดี เช่นคนที่เป็นฝ่ายบุคคลเป็นฝ่าย HR คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกตัวเลขบัญชีการเงิน คนที่วางโครงข่ายระบบ IT ระบบคอมพิวเตอร์ คนที่เป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึก ซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆ ถ้ามีไพ่ Justice ก็หมายความว่าจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังในการที่ตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจจะทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงของเดือนเมษายนนั้น ขอให้คิดละเอียดรอบคอบนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ถ้าตัวท่านเองนั้นไม่ละเอียดรอบคอบพอใจร้อนวู่วามตามกระแส ให้ระวังด้วยนะครับว่าจะตัดสินใจผิดพลาด อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไพ่ Justice ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้น มีโอกาสที่จะไปติดต่อหน่วยงานราชการด้านเอกสารต่างๆ หรือไม่บางท่านนั้น สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าการขึ้นโรงขึ้นศาลเกี่ยวข้องกับคดีความอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่5ดาบ ไพ่5ดาบนั้นสิ่งที่ตัวท่านเองต้องระมัดระวังก็คือ อารมณ์ร้อนมันมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งมีความเห็นต่างมีความเห็นขัดแย้งกันในลักษณะแบบนี้ ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงใจเย็นๆ และที่สำคัญก็คือว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้สูง มีอัตราตัวตนที่สูง ขอให้ตัวท่านเองนั้นลดอัตราตัวตนลงมาบ้างจะดีนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคนในลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง ถ้าทำงานร่วมกับคนหมู่มากก็คือว่าเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ แน่นอนนะครับ มันจะเกิดความขัดแย้งอย่างแน่นอน การที่ทำงานร่วมกับคนหมู่มากมันเป็นศาสตร์และศิลป์นั่นเองนะครับถ้าหากว่าตัวเราเองเอาแต่ความคิดเห็นเอาแต่ใจตัวเองมันมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันอย่างแน่นอนเราควรที่จะมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นๆด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่อย่างเดียวให้เขามีส่วนร่วมด้วยแล้วทำให้งานของท่านนั้นพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นไม่ลดอัตราตัวตนลงมาให้ระวังด้วยนะครับว่าจะมีความขัดแย้งมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นในวงงานอย่างนี้เป็นต้นถ้าเป็นกับคนรักคู่รักก็หมายความว่าไม่ยอมกันมันมีโอกาสที่จะทะเลาะกันคล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนะครับนี่คือไพ่ห้าไม้เท้าไพ่ห้าไม้เท้าก็หมายความว่าจงระวังความขัดแย้งในที่ทำงานหรือว่าขัดแย้งกับญาติพี่น้องกับเพื่อนพ้องกับคนรักในลักษณะแบบนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ถ้าตัวท่านเองนั้นจะทำธุรกิจการค้าการขายจะลงทุนพยายามทำคนเดียวได้จะดีนะครับแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆจะต้องมีการร่วมหุ้นร่วมทุนขอให้ตัวท่านเองนั้นร่วมหุ้นไม่ควรเกิน3หุ้นถ้ารวมกับตัวท่านด้วยถ้ามากกว่านี้มันมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นในภายหลังนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่4นี่คือไพ่9ถ้วยไพ่9ถ้วยนั้นถ้าเป็นดวงการงานที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ย ขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับของกินจะดีนะครับอย่างเช่นพวกร้านอาหารต่างๆนี่นะฮะหรือว่าขายก๋วยเตี๋ยวนะครับขายพวกเครื่องดื่มน้ำดื่มพวกร้านอาหารพวกร้านเหล้าพวกนี้ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับของกินจะขายดีรวมไปถึงพวกซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายของชงของชำนะครับจะขายเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้ง เพราะว่าเดือนเมษายนนี้นะครับผู้คนไปท่องเที่ยวผู้คนเฉลิมฉลองในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยมันจะคึกคักมากๆคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับของกินเนี่ยมันจะขายดีมากๆจะถูกโฉลกผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผู้ที่เกิดวันจันทร์ต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี่นะครับนี่คือไพ่ The Devil ไพ่ The Devil นั้นให้ระวังเรื่องของกิเลสตัณหาความอยากซึ่งมันนอนเนื่องอยู่ในจิตใจของมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวท่านตัวผมเองอย่างนี้เป็นต้นถ้าเราควบคุมไม่ดีพอนี่นะครับคืออยากได้อย่างเดียวเลยไม่ได้สนใจว่าสิ่งที่เราจะได้มานั้นมันจะผิดหรือถูกให้ระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะนำไปสู่หนทางแห่งความเสื่อมการเสื่อมเสียชื่อเสียงในลักษณะแบบนี้นั่นเองต้องระมัดระวังด้วยนะครับและไพ่ใบนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการที่ตัวท่านเองนั้นจะได้ไปข้องเกี่ยวยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเทาๆการงานเทาๆของผิดกฎหมายของหนีภาษีการพนันยาเสพติดแบบนี้เป็นต้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับหรือไม่ก็คือว่าให้ระมัดระวังว่าจะถูกหลอกถูกโกงนั่นเองนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่นะครับมันมีโอกาสสูงมากเลยนะฮะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ ถ้าเราเองนั้นเป็นคนที่หูเบาเชื่อคนง่าย มันมีโอกาสที่จะถูกหลอกหมดตัวได้นั่นเอง ฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ถ้าตัวท่านเองนั้นจะทำธุรกิจการค้าการขายมีคนมาชักชวนให้ไปลงทุนนั่นนู่นนี่โดยเอาผลประโยชน์ต่างๆมาล่อ ก็ต้องระมัดระวัง ดูซิว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม มันเป็นไปได้ไหม คือคิดให้ละเอียดถี่ถ้วนนั่นเอง ไม่เช่นนั้นจะถูกหลอกได้นะครับ ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์กันบ้างว่า ดวงการเงินของท่านในช่วงเดือนเมษายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เริ่มจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่ 6 นั่นเองนี่คือไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิด วันจันทร์นั้นจะหาเงินหาทรัพย์ได้เยอะมากกว่าปกตินะครับในช่วงของเดือนเมษายนนั้น คนที่ทำมาค้าขายก็จะขายดีขึ้นอย่างที่ผมพูดไปว่า เดือนเมษายนก็มีช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย มีช่วงวันหยุดยาวผู้คนจะเฉลิมฉลองกัน การค้าการขายมันจะคึกคักมันจะดีมากๆ เศรษฐกิจจะดีมากๆนะครับผมเงินจะสะพัดมากๆ ตัวท่านเองจะหาเงินได้เยอะมากเป็นพิเศษนั่นเองครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 นี่คือไพ่3เหรียญไพ่3เหรียญก็หมายความว่า ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงิน จะมีเงินเข้าท่านแน่ เงินก้อนนี้เป็นเงินพิเศษ ไม่ใช่รายได้ประจำไม่ใช่เงินเดือน อาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นค่าส่วนต่าง คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทน เมื่อขายสินค้าได้แล้ว ก็จะได้ค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือว่าคนที่ทำมาค้าขายคือมันขายดีมากๆ มากกว่าปกตินั่นเองนะครับ ก็หมายความว่าจะได้เงินพิเศษเข้ามา หรือว่าได้ผลกำไรที่มันมากกว่าปกติในลักษณะแบบนี้ก็ได้ หรือไม่ก็คือว่าตัวท่านเองนั้น อาจจะมีคนให้เงินมาอย่างนี้เป็นต้นญาติผู้ใหญ่นะครับ ให้เงินมาหรือไม่ก็คือว่ามีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ รับปีใหม่ไทยของเรานั่นเองนะครับ โชคการเงินของท่านนั้นปังจริง ๆ แล้วก็ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ตามที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงมหาเศรษฐีนั่นเอง ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินครั้งใหญ่ จะมีเงินก้อนใหญ่มากๆ ถ้าถูกหวยถูกลอตเตอรี่ระดับไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซี ก็บอกได้เลยนะครับว่า 24 จนถึง 30 ล้านเลยทีเดียว รับกันไปแบบเต็มๆนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนเมษายนนั้น มีเงินเข้าอย่างแน่นอน แต่ว่าจะเข้ามากเข้าน้อย มันอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละท่านนั้นไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดมาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 ก็หมายความว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะโป๊ะปังมากๆ โชคลาภทางการเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้น โดดเด่นที่สุดในรอบ 6 ปีเลยทีเดียวนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์กันบ้างนะครับถ้าเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่5นี่คือไพ่10ถ้วยไพ่10ถ้วยถือว่าเป็นไพ่1ใน3ของไพ่ความรักที่ดีคนที่ได้ไพ่ใบนี้คนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่คนที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันนั่นเองนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีจริงๆหรือไม่ก็คือว่าไพ่10ถ้วยนั้นจะได้รวมญาติฉลองสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ในหมู่ญาติมิตรญาติสนิทของท่านในลักษณะแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้อย่างที่ผมพูดไปว่าเดือนเมษายนนั้นก็คือในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย คนไทยเรานี่นะครับก็จะมีวันหยุดยาวแล้วก็จะไปรวมญาติเฉลิมฉลองเฮฮาปาร์ตี้กันมีความสุขนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเป็นความรักด้านไม่ดีนั้นนะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับตัวท่านเองนั้นเป็นคนมีเสน่ห์เจ้าชู้ไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยเป็นคนที่พูดจาดีมีวาทศิลป์ในการพูดเป็นคนที่รักสวยรักงามเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีฉะนั้นจะมีคนมารักมาชอบจะมีคนเข้ามาในชีวิตเยอะตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Devil ที่อยู่ในตำแหน่งที่2ถ้าเป็นด้านของความรักมันมีโอกาสที่จะคบกันแบบลับๆมีโอกาสที่จะไปดื่มไปกินไปเที่ยวแล้วไปเจอกันนะครับมีการแลกเบอร์แลกไลน์คุยกันสานสัมพันธ์กันมีโอกาสที่จะลึกซึ้งนั่นเองนะครับผมถ้าหากว่ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักหรือว่าคู่รักของท่านก็ได้มันจะเกิดปัญหานี้ครับนี่คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่9ก็คือไพ่5ดาบแล้วก็ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่5ไม้เท้าให้ระวังว่ามันจะเกิดความขัดแย้งกับคนรักคู่รักของท่านได้ถูกจับได้ขึ้นมาบ้านแตกเลยทีเดียวนะครับผมแม้ว่าจะไม่มีไพ่เคราะห์ถึงขนาดที่ว่ามีการเลิกรากันแต่มันมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นเองนะครับส่วนไพ่อีกใบหนึ่งนะครับก็คือไพ่9ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่4ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นคุณผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ก็หมายความว่าจะมีโอกาสเกิดรักซ้อนรักสามเศร้าขึ้นได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ท่านใดที่เป็นม่ายเคยเลิกรากับคู่กับแฟนไปแล้วมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งกับคนที่มีอายุมากกว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าเป็นพ่อม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดวันจันทร์ทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ